ดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel อยู่ป่าอยู่คาคือเก่าพี่น้อง ป่าอยู่คากะหาหอยละจ้า เบิดกะตาแม่อุ๋ยทันได้ได้หยังอยู่ ได้ รถกะจอดสาบลาบ มาลุ้นนำกันจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ ล่องป่าอยู่คาจ้า มื้อนี้คืออึดแท้พี่น้อง เป็นตาสิได้แกงบ่น้อ มื้อนี้อึดหอยคัก เบิดหม่องโศก แตกเบิดละ บ่มีหม่องโศกแล้ว โอ้ น้อยแท้ น้อยก็เอาโลดเนาะ สวยเลือกไม่ได้นะจ๊ะวันนี้ ได้ละ โอ้ อยู่ไสล่ะ น้อยๆ เห็นอยู่ยา จักสี่ไข่นี่แม่ ย่างเลาะอยู่จูนว่ะ มากับหลายยาได้มื้อนี้ มาลุ้นอีกพี่น้อง บินเดียวคือเก่าจ้า พี่อ้วนบ่อยู่ อีอ้วนไปเบิ่งสวนบักแตงโม ลูกน้อยๆ แต่ก็พอดีกินนะพี่น้อง หน่วยใหญ่เขาเจ้ามาคั่นเอาเบิดล่ะ ปุกปุกปุก เป็นตาหน่วยใหญ่แท้ โอ้โห โอ้ สองหน่วยบ่ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ จังปุปุปุอยู่ไปไส เสียงรถไผมาอีกเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็พากันหาอยากหากิน พอได้อยู่พี่น้องหม่องนี้ แต่ว่ามันคือบ่หน่วยใหญ่แท้ หมดล่ะ บรรยากาศพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนเด้อมื้อนี้ ย่าอยู่ร่อง ย่าอีกผู้หนึ่งอยู่ร่อง แปะ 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 แล้วไปผู้เดียวบ่ย่า เป็นวิ่งซะล่ะ ตายซ้ำพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เขาเจ้าขันได้นี่ อึดแท้มื้อนี่ ได้ละปุปุ ต้นใหญ่แท้ โอ้ คืออยู่ ไปละ ดินเริ่มแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสูบยากแล้วบัด จั่งซี้คือแน่เนาะ พอมีกำลังใจ หมดละ เห็นอยู่ เดี๋ยวละ ใหญ่ <laughs> ได้ละ โอ้ ภูเขาล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ย แดดคัก ย่าผู้หนึ่งนี่ซื่อนี่ เออ แดดฮ้อนคัก แปะแปะแปะ โอ้ หอยเน่า มาผู้น้อยแท้ โอ้ มันน้อย
จักหน่อยหยังมันอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
นี่ไงก็จักไปไสเบิด เขาเจ้าคั้นเอาเบิดล่ะ
เขาก็มาสูงอยู่ซุมื้อซุเว็นนี่ เขาเจ้าก็มาคั้นอยู่ คันบ่มาคั้น โอ้ย คือสิคักมาสูง
แจะแจะแจะ บ่เห็น พอแล้วบ่ เต็มคู่แล้วบ่ <laughs> อยู่ในคุ้มหญ้าบ่เนี่ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง แดดฮ้อนคัก โอ้ย หอยก็อืดอืด
มันแปลกๆ มันแม่นบ่ มันเน่าบ่
เห็นอยู่ไหมไง
เน่า
เน่า เขาเจ้ามาคั้นเอาเบิดแล้วพุ้นน่ะ
คั้นเอาเบิดเอาเผลอข้าวเดี๋ยว มันจะกินน้ำหมูหลายแฮง
คั้นเบิด โอ้ ก็บ่เห็น ย้ายหม่องแล้วพี่น้อง แดดกะแดด หอยกะอึด <laughs> ไปเบิ่งหญ้าพี่น้อง นั่ง นั่งคักดีคัก เบิ่งบรรยากาศแดด แดด แดด ไสอะ มีอยู่ติ
นี่น้อยแหละ
เอานั่น อู้ ปุ๊ปุ๊ปิ๊ปิ๊อยู่ พุ้นน่ะ ปึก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 อยู่ไส
อู้ มันบ่ใหญ่
โอ้ ส่ำนี่ล่ะ พอดีกิน หอยยา เอ๊ะ แปะ แปะ แปะอยู่ โอ้ กบอยู่บ่ยา
เสียดายนะ
มันเหยียดขาคักคัก หลายหลายหลาย
บอกทางหัวแล้ว
ไปสิพาไปชมบักหอย
ไม่มีอยู่ มีอยู่
ทั้งไม่ติด ทั้งใหญ่อันนี้ค่ะ
หนึ่งคุ สองคุ สามคุ สี่คุ
มีอยู่
ห้าคุ แต่ผู้มันหมาน
เนาะ เอาข้าวหน่อยเนาะ เบื่อ เฮ้ย ก็แสบมันหยาบ
บ่ บ่ บ่
เอาไปขายแม่นอยู่ เอาไปขาย
นี่แหละคุ้ม
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เบิ่งหอยแม่อุ๋ย หลายเติบ ฮอดบ้าน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีค่ะ